สวัสดีครับพบกับครูตรีนะครับในช่องครูตรี Channel นะครับวันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคมนะครับก็วันนี้เด็กๆนะครับจะไป ทัศนศึกษากันที่ซาฟารีเวิลด์นะครับตอนนี้เรารวมกันที่สวนสาธารณะเทศบาลนะครับ เทศบาลเมืองแพรกษานะครับตอนนี้ก็เด็กๆก็กำลังลงทะเบียนกันอยู่นะครับก็วันนี้ไปรถบัสทั้งหมด10 คันนะครับ เด็กๆก็จะไปตั้งแต่ป .1 จนถึงป .6 นะครับแล้วเดี๋ยว บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังลงทะเบียนอยู่แล้วก็ฝนตกแล้วครับตอนนี้บรรยากาศฝนตกแล้วแล้วเดี๋ยวไป ดูกันนะครับในช่วงของการเดินทางนะครับวันนี้โอ้โหฝนฟ้ามาแล้วครับโอเคครับผม ครับตอนนี้เด็กๆก็ตั้งแถวเดินเข้าสวนสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบรรยากาศข้างในเดี๋ยวจะไปชม การแสดงชุดไหนก่อนเดี๋ยวนะครับทาง ซาฟารีเขาจะจัดการแสดงให้นะครับก็จะเป็นในช่วงของภาคเช้านี้นะครับตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็น้องๆจากอีกหลายโรงเรียนนะครับ เดินทางเข้าสู่ซาฟารีเวิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สุดยอด นะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะน้องๆชอบไหมจ๊ะ ชอบนะเอาชอบขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะช่วงนี้ส่งไปเซอร์ไพรส์กันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ โอเค พร้อมแล้วเสียงปรบมือดังต้อนรับทางด้านนอกค่ะ ส่งไปขอบคุณน้องๆทุกท่านทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเที่ยวชมการแสดงในรอบนี้เองนะคะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ลำตัวของโลมาค่ะยาวมา 3-4 เมตรที่บอกไว้ของเขานั่นเองพร้อมแล้วนะลูก ไมค์ที่เทนเนอร์พร้อมแล้วนะคะโอเคเด็กๆจ๋าช่วยกันนับหน่อยเอ้า 1 2 3มาเลย โอ้โห เสียงปรบมือด้วยค่ะ น่ารักมากๆเอาทางนี้ทำไมคะไม่มีใครเห็นนะคะน้องๆ แต่เดี๋ยวต้องอบรมเขาหน่อยแล้วนะคะพี่ของเรา ช่วงนี้เด็กๆจ๋าชูมือขวาขึ้นมาชูมือขวาขึ้นมา อย่าลืมมองมือดังๆแล้วพูดคำว่า say hi นะจ๊ะ1 2 3 say
ตอนนี้กลับเข้าสู่นะครับ จุดที่ 3 แล้วเราจะชม การแสดงของสตันท์แล้วครับการแสดง สงครามจราชนนะครับ ก็ครั้งล่าสุดที่ได้ชมก็เมื่อตอนอายุ 14 นะครับ 2540 ตอนนี้เด็กๆก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับสำหรับการแสดง สงครามจราชนนะครับก็จะมีเวทีนะครับมีสระน้ำเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ความสนุกสนานยังไงนะครับเดี๋ยวจะเกิดขึ้นอีกไม่เกิน5 นาทีนี้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามช่องครูตรี Channel ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราพบกันนะครับ ฮะสิงโตทะเลไง
มาทำอะไร ถ่าย ตี
ครับเราจะไปดูสิงโตทะเลนะครับไป บอไปแล้วครับยิงกันเละเทะไปหมดแล้วตายไปหนึ่งโอ้
ได้เลยนะครับเพราะว่ายังมีฝนโปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะครับผม
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้สนุกไหมลูก สนุกมากเลย
นะฮะบันไดด้านหลังดูขั้นบันไดกันด้วยนะครับบันไดด้านหลังดูขั้นบันไดกันด้วยนะครับ
ตกใจไหมตกใจ อ๋อไฟระเบิดก็ร้อนเขายิงกันไหมยิงกันไหม
นะครับผมขอบคุณมาก
นี่เขาโดดลงมาเป็นไง
รายการโชว์ในรอบต่อไปนะครับมีโชว์ช้าง
ร้อนเลยถึงนี่เลยเหรอ
มีโลมาโชว์นะครับผมและอีกหลายๆโชว์ด้วยกันรอบเวลาบ่ายโมงครึ่ง
โอเค ชอบมากเลยจะชอบไหมชอบไหม
ติดตามนะครับผมตามโปรแกรมของแต่ละคณะนะครับ
เขาขี่อะไรลงมาเมื่อกี้น้ำเหรอ กระเด็นเลยเหรอ
Okay, ladies and gentlemen, please we will start at
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเมื่อ
1:30 p.m.
กี้
Thank you. 看完表演后，这个节目是
เป็นอ๋อเหรอครับ เปียกไหมครับเปียกไหมครับ
海豚表演，时间是
ดีมากดีมาก
โอเคครับ
下午1点30分，谢谢。วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมนั่งลงก่อนนะครับอย่าเพิ่งลุกจากที่นั่งนะฮะนั่งลงก่อนน้องนักเรียนนะครับทุกโรงเรียนฟังคำชี้แจงกันก่อนนะครับลาไปก่อนแล้วกันนะครับโชคดีทุกคนสวัสดีครับผ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ม
ยังไงครับความรู้สึกเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
อยากให้ระเบิดอีก
ทำไมครับมันร้อน
ร้อนดีครับ
เปียกไหมครับเมื่อกี้เปียกไหมครับ
เปียกครับใช่ครูมันร้อนมันร้อนมันร้อนแล้วมันมาก
อะไรนะครับ โอเค เสียงดังไหมครับเมื่อกี้เสียงดังไหมครับ
ใช่มันร้อนมาก
ดูแลครูปุ้ยด้วยครับครูปุ้ยไม่ค่อยสบายนะครับ โอเคอย่าให้ครูปุ้ยโดนน้ำนะ ยังไงนะยังไงนะเมื่อกี้มัน
มากมันจะลงน้ำหมดอะดูดิ
เพราะ และความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกร้อนร้อน
ร้อนร้อน
ระเบิดเป็นไงระเบิดเป็นไง
ระเบิดระเบิดร้อนใช่ระเบิดก็ร้อน
น้ำเป็นไงครับน้ำเปียกอ๋อโอเคครับ น้องๆตอนนี้พักเบรกแล้วนะครับทุกโรงเรียนก็ทานข้าวกล่องกัน ขอบคุณค่ะ
เด็กๆใครมีขวดนะครับเดี๋ยวมีน้ำกับน้ำคุณเลิกน้ำมาเติมนะครับ
ก็ เด็กๆใครไม่มีน้ำมาตรงนี้นะลูก
อันนี้ของโตครับมีโลไก่อยู่ด้านนี้นะ
อย่าให้หก
ไก่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็เดินลงมาลูก
อิสรีเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้สนุกไหม ค่ะ ครับก็เดี๋ยว ไปต่อในภาคบ่ายนะครับขออนุญาตทานข้าว ไปเอาไม่นานแล้วก็โทรกลับมา ครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ หลังจากที่เข้าชมการแสดงสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นการขึ้นรถนะครับ เพื่อนำชม park นะครับ รอบๆ park ของซาฟารีเวิลด์นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ยังไงก็ขอตัดไปที่การชม park ในสวนเลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆน้องๆก็ทุกๆโรงเรียนก็เริ่มทยอยไหลออกมาแล้วนะครับ ก็บางอย่างเราไม่ได้ชมนะครับลิงโอตังนะครับ พื้นที่เต็มคาร์บอยนะครับ พื้นที่เต็มนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ จะมาถ่ายใหม่นะครับ ผมเดี๋ยวไปชมการขับรถชวนสวน park ของซาฟารีเวิลด์กันนะครับ พี่พีเป็นไงบ้างครับพี่พีสนุกไหม อย่าลืมกองยาอย่าลืมกองยาเด้อ โอ้ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปดูสวนสัตว์นะครับ ก็จะเป็นรถที่เรานำมาเองนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ถือว่าปรับปรุงได้ดีนะครับสำหรับซาฟารีเวิลด์นะครับ ก็หยุดโควิดไป 2 ปีกว่านะ เดี๋ยวเด็กๆจะพาเด็กๆไปดูนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นล่างนะครับ ก็ดูในกระจกห้องเอา ไม่รู้ว่ายีราฟยังอยู่หรือเปล่า แรดกระสู้กระทิงนะครับ ยังอยู่หรือเปล่า สิงโตนะครับ เสือดาว เสือโคร่งนะ เดี๋ยวพาเด็กๆไปดูนะครับ นานๆกลับมาทีนะครับ ก็รู้สึกกลับมา 14 ครั้งนะครับ กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งเลยทีเดียว
ดูเนี่ยพูดสิเนี่ย ให้ว่านกฟลามิงโก้ อะไร เนี่ยนกฟลามิงโก้ ตอนนี้เราเข้ามาใน ช่องสัตว์น้ำแล้ว ซึ่งมันมี ทุกคนในสัตว์ น้ำเนี่ยทุกคนก็จะเห็นแต่นก ไม่คิดจะว่าเราจะทำเลยเหรอ กินอยู่นั้นเลยนะ
นี่มันอร่อยแค่ไหนเนี่ยมันแพงจังเลย กี่บาทอ่ะ50 บาท
ตีหายงงไงหายไหม โอ้ตีจะเร็ว
ครับก็เด็กๆก็เริ่มทยอยกลับบ้านจนหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับครั้งต่อไปนะครับจะได้ไปทัศนศึกษาอีกครั้งนะครับสำหรับโรงเรียนแพรกษาวิทยาสมุทรปราการนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับครูตรี Channel นะครับ ก็ยังไง จะพยายามนำคลิปนะครับทางด้านการเรียนกีฬานันทนาการลูกเสือนะครับ การตกปลายังไงก็เดี๋ยวจะนำมาลงให้เรื่อยๆนะครับยังไงผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่นะครับผม สวัสดีครับ